ตั้งตนเองความภูมิใจพระประจำโรงเรียนนุ่งห่มเป็นปริมณฑลอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้ใหญ่เอกลักษณ์ประจำโรงเรียนชูธรรมนำปัญญาพัฒนาสาธารณทายาท นิมนต์รูปสงบนิ่งครับ
ก็ว่าไปสมมตินมวัวรสจืดนะจ๊ะมันก็จะมีให้เลือกเลยว่าเล็กกลางใหญ่
แม่
เพราะฉะนั้นเวลาน้องเนมฉันเนี่ยน้องเนมต้องดูขนาดมาสักนิดนึงนะว่าเฮ้ยเมื่อวานฉันไปกี่รอบเนี่ยนะสมมติฉันไป2 ครั้ง รอบเช้ารอบบ่ายอะไรอย่างนี้นะก็มันไซส์ไหนไซส์กลางไซส์ใหญ่
เอา รอให้ท่านเป็นหนุ่มแล้วค่อยมาดูกันแล้วกัน เอา